ออกรถใหม่ป้ายแดงจะทำอย่างไรให้รถของเรานั้นดูใหม่เป็นนานๆและโทรมช้าที่สุด คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โน้ตบ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูแลปกป้องสีรถกับรถคันใหม่ป้ายแดงของเรานะครับให้ดูสดใหม่เป็นนานนะครับว่าเรามีวิธีดูแลอย่างไรกันบ้างนะครับผมก่อนเราจะไปรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะครับมากันก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยเราก็จะต้องดูในเรื่องของงบประมาณก่อนนะครับผมเพราะการทำการปกป้องสีรถเนี่ยมันก็มีหลากหลายช่วงราคาหลากหลายความต้องการนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งงบประมาณสองความต้องการนะครับผมอ่ะเรามาดูเรื่องงบประมาณก่อนนะครับผมเราออกรถมาใหม่ป้ายแดงเนี่ยเนอะเราก็ใช้งบในการออกรถไปค่อนข้างเยอะแล้วบางคนเนี่ยดาวไปก็เยอะแล้วแต่จะต้องเอาเงินมาผ่อนอีกมันก็จะมีการดูแลหลากหลายนะครับผมอ่ะมาดูก่อนความนิยมตอนนี้นะครับที่นิยมมากๆเลยนะครับก็คือของการเคลือบแก้วนะครับเคลือบแก้วคือการเคลือบสีรถชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้รถนะดูสดใหม่ไปนานเป็นการคุ้มครองรถปกป้องรถนะครับโดยการที่เราไม่ต้องไปเคลือบสีแบบธรรมดาบ่อยๆการเคลือบแก้วพูดง่ายว่าคือการเคลือบแข็งเคลือบแล้วอยู่ได้นานหลากหลายปีนะครับถ้างบประมาณคุณมีถึงนะครับผมก็ไปเคลือบแก้วนะครับมันก็จะได้การปกป้องที่ดีซึ่งการเคลือบแก้วเนี่ยก็มีหลากหลายช่วงราคานะมีตั้งแต่ราคาหลักไม่กี่พันจนถึงราคาหลักหลายหมื่นนะครับคราวนี้มันก็อยู่ที่ความต้องการของเราแล้วว่าเรามีงบประมาณเท่านี้เราจะจัดโปรแกรมประมาณไหนนะครับถ้ามีงบไม่เยอะนะครับเคลือบแก้วนะครับแบบราคาหลักพันเนี่ยก็พอโอเคใช้ได้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการทำให้รถใหม่ป้ายแดงของเราเนี่ยเงางามแบบนี้ไปนานๆโดยที่เราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขาเยอะแต่ถ้าบอกว่าเรามีงบหน่อยเราอยากให้รถมันสีคมๆเงาๆนะครับก็สามารถเคลือบแก้วยกระดับไปแบบเป็นพวกปรับผิวส้มก่อนเคลือบแก้วนะครับพวกนี้ก็จะเงางามมากเป็นพิเศษนะครับผมแต่ถ้าจะบอกว่าเคลือบแก้วน่ะปกป้องอะไรให้เราได้บ้างนะครับก็จะปกป้องในเรื่องของสีรถให้สดใหม่ในเรื่องของแสงแดดเลียรอยขนแมวอ่อนๆนะครับก็จะสามารถปกป้องได้คราบน้ำก็ได้บ้างแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คราบขี้นกก็พอได้คือพูดง่ายๆว่ามันสามารถลดการเกิดมลภาวะต่างๆบนสีรถให้เราเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองแต่ไม่ได้ช่วยป้องกันอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วอะไรล่ะปกป้องสีรถอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือการติดฟิล์มใสกันรอยสีรถนะครับแต่ฟิล์มใสกันรอยนั้นน่ะก็มีหลากหลายเกรดนะครับและเกรดดีๆนะครับที่นิยมติดกันก็ราคาค่อนข้างสูงมากซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่าโหมันมันมันแพงเกินไปมันมันไม่เหมาะกับเราก็ถูกต้องเพราะว่าฟิล์มใสกันรอยก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเนอะฟิล์มใสกันรอยก็เอาตามตรงเลยติดคันหนึ่งถ้าเกรดดีๆก็ราคาหลักหก เจ็ด แปด เก้าหมื่นเป็นแสนเพราะนั้นถ้าเราซื้อรถมาราคาคันหนึ่งประมาณล้านหนึ่งล้านกว่าๆหรืออาจจะไม่ถึงล้านเราก็มองว่าให้การปกป้องรถคันหนึ่งโหหลายหลักหลายหมื่นเนี่ยมันพอๆกับเงินดาวน์รถของใครบางคนเลยนะมันก็อาจจะดูแพงเวอร์ไปนะครับเพราะนั้นการติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยปกป้องได้ทุกอย่างไม่ว่าจะรอยหินดีดรอยขีดข่วนข้ามนู่นข้ามนี่นี่นั่นได้หมดนะครับต่อให้มันรุนแรงที่จะทำให้ฟิล์มนั้นน่ะเกิดตำหนิหรือเกิดอะไรมันก็สามารถที่จะลอกฟิล์มออกแล้วก็เปลี่ยนฟิล์มใหม่โดยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับรถก็สีสดใหม่เหมือนเดิมแล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดงบเรามันมีไม่พอนะการติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยก็จะดูไกลตัวไปนะครับมันก็สามารถติดบางจุดก็ได้นะครับเพราะว่าการเคลือบแก้วเนี่ยอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ป้องกันหินเนอะส่วนใหญ่คนเราถ้าเกิดมีงบประมาณจำกัดไม่ได้สูงมากก็จะแนะนำนะครับเคลือบแก้วทั้งคันก่อนนะครับจะเคลือบเกรดไหนก็ได้ตามงบประมาณของเรานะครับแล้วคุณค่อยติดฟิล์มใสกันรอยติดแค่กันชนหน้าฝากระโปรงก็ช่วยได้เยอะแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่หินมันก็จะโดนแค่ด้านหน้าซะส่วนใหญ่เลยนะด้านข้างเนี่ยโดนน้อยมากแล้วจะบอกว่าติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมันช่วยป้องกันเวลาคนอื่นเปิดมากระแทกเราได้ไหมบอกเลยนะต่อให้ติดฟิล์มใสกันรอยคนอื่นเปิดมากระแทกรถก็ยังบุบอยู่ดีนะมันป้องกันการบุบไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันไว้ก่อนแต่แค่สีมันไม่ถลอกแค่นั้นเองเวลามันโดนเปิดกระแทกนะประมาณนี้แต่ถ้าออกรถมาเงินหมดแล้วบางคนไม่ได้ใช้รถแพงนะออกมาไม่มีตังค์เคลือบแก้วทำไงผมแนะนำไม่ต้องเคลือบแก้วไม่ต้องติดฟิล์มใสกันรอยก็ได้เคลือบสีธรรมดาก็ได้นะครับคราวนี้เคลือบสีธรรมดาเนี่ยถ้าเราไปเคลือบตาม car care เนี่ยครั้งหนึ่งก็มีตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หกร้อย จนถึงหลักพันกว่าบาทนะครับเคลือบนะไม่ใช่ขัดเคลือบนะเน้นเคลือบอย่างเดียวเพราะขัดจะทำให้สีบางนะครับขัดบ่อยๆสีจะบางจนสีหมดแล้วมันก็จะกลายเป็นสีด่างๆขึ้นมานะครับแนะนำให้เคลือบบ่อยๆนะครับการเคลือบสีรถเนี่ยครับหรือการเคลือบแว็กเนี่ยมันก็มีหลากหลายอีกนะครับรถสีอ่อนสีดำสีเข้มสีอ่อนมันก็จะเน้นแว็กคนละแบบนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะรถสีดำที่อยากให้ดำเงาฉ่ำๆเนี่ยก็ต้องไปเล่นพวก carnauba wax หรือ sealant อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะดูฉ่ำๆเยิ้มๆแต่ถ้ารถสีขาวแล้วต้องการความเคลียร์ใสๆอะไรเงี้ยก็ต้องใช้แว็กอีกประเภทหนึ่งนะครับอ่ะแว็กมันก็มีหลากหลายประเภทถ้าเราอยากประหยัดนะครับเน้นเคลือบเองบ่อยๆหลังล้างรถด้วยตัวเองที่บ้านแบบแนว ดี ไอ วาย นะทำเองที่บ้านซื้อสเปรย์แว็กมาก็ได้นะหลังล้างรถล้างเสร็จปุ๊บเคลือบเลยหลังล้างเสร็จเคลือบเลยฉีดๆแล้วเช็ดบอกเลยนะว่าการที่คุณเคลือบอย่างเงี้ยบ่อยๆทุกครั้งหลังล้างรถเนี่ยอาทิตย์หนึ่งล้างทีสองอาทิตย์ล้างทีแล้วคุณเคลือบนี้ทุกครั้งอ่ะได้การปกป้องพอๆกับการเคลือบแก้วหลักหมื่นเลยนะแค่คุณซื้อน้ำยามาขวดไม่กี่ร้อยฉีดๆเช็ดแต่คุณต้องทำเองเป็นการ ดี ไอ วาย แต่บอกเลยว่าวิธีนี้เหมาะกับคนที่มีงบน้อยแต่มีเวลาที่จะแลกกับมันได้อันนี้แนะนำนะครับอีกแบบนึงแบบเป็นขี้ผึ้งหรือแบบเป็นครีมแบบนี้จะทนกับแบบแว็กพวกนี้ลงน้ำยาครั้งหนึ่งอยู่ได้หลัก หนึ่งถึงสาม เดือนเลยนะแล้วแต่คุณภาพของแว็กและอยู่ที่การใช้รถด้วยลงหนึ่งครั้งอยู่ได้ สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยลงใหม่อันนี้ก็บอกเลยก็เทียบเท่ากับการที่เราไปเคลือบแก้วเหมือนกันนะแต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยโหล้างรถเสร็จแล้วต้องมาลงลงลงปั่นเป็นก้นหอยบางคนดีหน่อยมีเครื่องไฟฟ้าก็ช่วยทุ่นแรงนะครับแล้วเราก็ลงอย่างเงี้ยเรื่อยๆอย่าไปขัดแค่นั้นพอเวลาเราจะขัดเราขัดต่อเมื่อรถมันเริ่มมีรอยขนแมวนะครับบางคนมีวิชามีความรู้มีทักษะก็ซื้อน้ำยามาขัดเองอะไรเองก็พอได้นะครับแต่ถ้าจะให้ไปสวยเหมือนเคลือบกับคาไปขัดเคลือบที่ car care ดีๆหลัก สอง สาม สี่พันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็ดูเอาบางคนเคลือบเองเนี่ย save เงินไปเยอะเหมือนกันนะแต่มันก็จะเป็นเบี้ยหัวแตกยกตัวอย่างถ้าผมไปเคลือบแก้วราคาประมาณนะตัวเริ่มเริ่มนะไม่ได้ปรับผิวอะไรมากมายเน้นแบบให้ดูเหมือนรถใหม่นะครับราคา หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน แปดพัน ประมาณนี้สมมติคันหนึ่งกับการที่เราจะต้องไปจ้างร้าน car care ลงแว็กครั้งละห้าร้อยรวมล้างล้างรถลงแว็กนี่ห้าร้อย ห้าร้อย สองเดือนทำทีเพื่อความต่อเนื่องสองเดือนทำทีเพราะนั้นหนึ่งปีคุณทำหกครั้งหก ห้า สามสิบ สามพันแล้วนะหนึ่งปีคุณเสียแล้ว สามพัน บาทนะหก ห้า สามสิบแต่เคลือบแก้วครั้งหนึ่งไอ้เจ็ด แปดพันเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สามถึงห้า ปีนะเพราะนั้นเนี่ยเคลือบแก้วดูจะคุ้มกว่าแล้วใช่ไหมเคลือบบ่อยๆอย่างเงี้ยสองปีหุ้ยก็ล่อไป หกพัน แล้วนะเคลือบแก้วได้นะอ่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามันจะ save กว่าทันทีเมื่อคุณซื้อน้ำยามาเคลือบเองนะครับประมาณนี้เพราะนั้น การที่เราจะเลือกปกป้องดูแลสีรถนะ อย่างแรกเลยดูที่ budget เรางบน้อย คุณไปซื้อน้ำยาเคลือบเอง แต่ถ้าไม่มีเวลาเข้า car care สองเดือน สาม เดือนเคลือบทีช่วยได้ใกล้เคียงเคลือบแก้ว มีเวลาน้อย แต่มีงบพอที่จะแลกการเคลือบแก้ว แนะนำคุณไปเคลือบแก้ว ตัวเริ่มเริ่มก็ได้คุณได้การปกป้องที่ดี และมีการ service หลังการขายด้วยนะนี่ก็ใช้ได้ มีงบเยอะหน่อยเอาแบบผิวคมๆแบบแนวแบบเป็นแนวโชว์เลยอย่างเงี้ยก็ราคาสูงหน่อยหมื่นกว่าบาทถึงสองสามหมื่นอ่าแล้วแต่ budget นะครับแล้วแต่ความต้องการโอ้ยต้องการป้องกันทุกอย่างรถออกถนนใหญ่บ่อยบ่อยติดฟิล์มใสกันรอยเลย ติดทั้งคันก็ได้ราคาเป็นแสนถ้ารถคันของคุณเนี่ยที่ขับอยู่มันราคาสูงหลายล้านโอ้ทำสีแล้วกลัวเพี้ยนและสีเป็นสีพิเศษด้วยอย่างเงี้ยโอ้ติดฟิล์มใสกันรอยยังไงก็คุ้มนะก็ดูเอานะครับว่าเราอะเหมาะกับแบบไหน ผมไม่สามารถตอบให้ได้หรอกว่าใครเหมาะกับแบบไหน เพราะนั้นคุณอยากจะให้เราเลือกให้คุณจะต้องบอกวิธีการใช้งานหรือลักษณะการใช้งานของคุณมาก่อน เราสามารถเลือกให้คุณได้ แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้ว ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะสามารถเลือกได้ว่าอะไรเหมาะกับใครนะครับผมและถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม และคลิปนี้นะครับยังไงเราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับความรู้ดีๆจากบ้านคนรักรถเพชรบุรีได้อีกนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ